สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะกลับมาเจอผมต๊อบซ่านะครับ แน่นอนครับในช่วงนี้ EA Sports FC Mobile ของเราเนี่ย ช่วงของ Team of the Season 2025 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะชวนพี่ผม 2 คน พี่บอบู แล้วก็พี่ฟุกแฟมิลี่นะฮะ มาทายการ์ดกันดีกว่า ทายค่าพลัง OVR ของ TOTS 2025 ซึ่งแน่นอนครับจะเลือกมา 5 ใบด้วยกัน ใครทายถูกมากกว่า ถือว่าเป็นตัวจริงของ FC Mobile อ้าวทีมงานขึ้นมา คนแรกเฟอร์จิลฟันไดโอ้โห ของลิเวอร์พูลนักเตะลิเวอร์พูลนี่ผมรู้อยู่แล้วนะฮะ รู้ทุกซอกทุกมุม รู้ว่าเก่งขนาดไหน ฟันไดนี่เก่งสุดในโลกตอนนี้ อย่าหาว่าคุยเลยนะฮะผมให้สัก 108 แล้วกัน ค่าพลังของฟันได108 108 นี่ถือว่าสูงมากนะ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น เอาเฉลยครับ งามไส้ งามไส้ 107 ผิดไปคะแนนเดียว ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถือว่าที่ผมให้ OVR 108 เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะได้สูงแหละ แต่ 107 นี่ก็สูงมากแล้ว และในเกมก็โคตรเก่งนะฮะสำหรับเฟอร์จิลฟันไดอ้าวคนที่ 2 ขึ้นมาทีมงาน คนที่ 2 โมซาร่าโมซาร่านี่ต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างของลิเวอร์พูลและเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบมากๆนะฮะโมซาร่าในเกมผมเล่นประจำผมใช้ประจำถึงแม้ว่ารูปร่างอาจจะไม่ใหญ่ แต่มีความเร็วแล้วก็การยิงประตูที่คมกริบ ผมว่าโมซาร่าอยู่เมื่อกี้ฟันได107โมซาร่าน่าจะสัก 108แล้วกัน อ้าวเฉลยมา ที่โตบอกแล้วของจริงของแท้โมซาร่านะฮะ108นี่ค่า OVR นะฮะเยอะมากนะครับโมซาร่าอ้าวคนต่อไปดีกว่าเป็นใครครับเดแคนไรส์นะครับสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าอย่างในเกมเนี่ยเวลาผมเล่นแล้วใช้เขาเนี่ย คือมันก็โดดเด่นนะแต่ว่า ผมว่าเขาเก่งรวมๆทุกด้าน ผมให้สัก 105แล้วกันสำหรับเดแคนไรส์105อ้าวเฉลยมาครับ โอ้โห107ผิดอีกแล้วอ้าวคนที่ 4 คนที่ 4 ครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ฮาแลนด์เหรอฮาแลนด์ในเกมก็โคตรเก่งเลยนะ ตัวใหญ่แล้วก็มีความเร็วด้วย ผมให้สัก 108เออร์ลิงฮาแลนด์108เฉลยมาโอ้โห105อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้แมนซิตี้เขาไม่ได้แชมป์ไง ผมให้เขาเรียกว่าคาดการณ์สูงเกินไป และฮาแลนด์อาจจะมีฟอร์มตกๆบ้าง ผมลืมคิดจุดนี้ เพราะลิเวอร์พูลเก่งเกินไป อันสุดท้าย ผมเชื่อว่านี้ยังไงก็ถูกอ้าวเป็นใครขึ้นมาครับ โคพาเมอร์ โคพาเมอร์จริงๆก็เป็นตัวหลักตัวสำคัญของเชลซีนะ แต่ผมว่าปีนี้ผมได้พากเขาบ่อย โคพาเมอร์เนี่ย ผมว่าฟอร์มเขาตกไปและในเกมเนี่ยผมว่าเขาก็ประมาณนึงประมาณนึง ผมให้105เอา มันจะสูงกว่าฮาแลนด์ได้ไง ผมให้105นี่ไง105บอกแล้ว โอ้โหนะฮะ อ้าวก็5ใบ ผมทายถูก 2 ไม่ถึงครึ่งนะฮะ ไม่เกินครึ่งนะฮะ แต่พี่บอบูพี่ฟุกล่ะ คุณเลือกมาว่าคุณทายถูกกี่ใบกี่คน ถ้ามากกว่าผมนะ เดี๋ยวผมคำนับโชว์เลยนะฮะ และเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ฝากดาวน์โหลดกันด้วยนะฮะ เกม EA Sports FC Mobile และเข้าไปร่วมสนุกกันกับ TOTS 2025 นะครับ ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะ อย่าลืมเข้าไปจัดทีม of the Season ของคุณกันนะฮะ เลือกตัวผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม จัดทีมของคุณให้โลกจำนะฮะ ร่วมสนุกไปกับเรา EA Sports FC Mobile วันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่แคมเปญหน้า บ๊ายบาย